เพื่อที่จะเฝ้าสังเกตพวกค้ายาตำรวจหลายนายจึงเปิดร้านไก่ทอดขึ้นมาแต่เพิ่งจะติดเบาะแสเสร็จลูกค้าก็เข้ามา คิดว่าในที่สุดก็จะได้ทำภารกิจต่อ เนื่องจากลูกค้าเข้ามาไม่หยุดทำให้ลุงหลีโกรธมากเพราะเจ้าของร้านคนก่อนบอกว่าที่นี่จะไม่มีลูกค้าเขาเพิ่งจะเอาเงินเก็บทั้งหมดมาซื้อร้านนี้แต่หลังจากที่พวกเราหารือกันอย่างจริงจังแล้วก็ยังคงคิดว่าควรจะเปิดร้านไก่ทอดต่อไปมีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่ตำรวจนอกเครื่องแบบจะไม่ถูกเปิดเผยตัวดังนั้นจึงเตรียมวัตถุดิบจำนวนมากเพื่อทำไก่ทอดพวกเขาพบอย่างน่าประหลาดใจว่าฝีมือของเหล่าเการอยอย่างไม่น่าเชื่อเต็มไปด้วยรสชาติของน้ำเนื้อเยี่ยมมาก เจ้าหน้าที่เก่าสุดยอด เย้ ถึงแม้จะคิดว่ารสชาติผ่านแล้วแต่เมื่อลูกค้ากลุ่มแรกเข้ามาพวกเขาก็ยังอดกังวลไม่ได้ โอ้ อร่อย คำชมที่มั่นใจขนาดนี้ทำให้ทุกคนยิ้มแก้มปริไม่นานร้านไก่ทอดที่เกือบจะเจ๊งก็กลับมาอยู่ภายใต้การบริหารของพวกเขาจนกลายเป็นร้านอาหารชื่อดังเห็นได้ว่าเงินในลิ้นชักเก็บเงินมีมากขึ้นเรื่อยๆเหลาลีก็ดูมีกำลังใจมากขึ้น ลืมไปแล้วว่าตัวเองเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบแน่นอนว่าสิ่งนี้ทำให้ลุงหลีมีสถานะในบ้านไปทำอาหารให้ฉันหน่อย ฉันไม่สนหรอก ซื้อกระเป๋าราคาแพงขนาดนี้ได้ยังไง อะ ลุงหลีไม่ได้บอกความจริงกับภรรยาแต่กลับอธิบายว่าบริษัทให้โบนัสภรรยาก็ไม่ได้คิดอะไรมากรอฉันแป๊บหนึ่งนะ ฉันจะรีบไปล้างตัว คุณหลีไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าผลลัพธ์จะร้ายแรงขนาดนี้เขาได้แต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากรู้สึกขึ้นเนื่องจากร้านไก่ทอดดังขึ้นมาอย่างกระทันหัน คนจากสถานีโทรทัศน์สองคนจึงมาหาถึงร้านพวกเขาต้องการโปรโมทร้านให้ฟรี เมื่อต้องเผชิญกับโอกาสดีๆเช่นนี้แต่เราก็กลับปฏิเสธโดยไม่ลังเลเหตุผลง่ายมากพวกเขาน่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบแต่ลูกทีมกลับคิดว่าออกทีวีก็ไม่เห็นเป็นไรแค่เบลอหน้าก็พอแล้ว พอเหล่าหลีได้ยินก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟทันทีต้องดุด่าให้พวกเขาได้สติพวกแกอย่าลืมสิว่าพวกเรามาเพื่อจับตาดูพวกค้ายา กลุ่มอะไรกันสี่สิบคนเนี่ยโอเคไม่มีปัญหา แต่ในขณะนั้นปลาไหลยักษ์ย้ายก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ของมันอยู่ก็พบว่าพวกค้ายามีความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เขาจึงรีบติดต่อหัวหน้าผ่านวิทยุสื่อสาร หัวหน้าครับโดยหารู้ไม่ว่าตอนนี้ร้านเต็มไปด้วยผู้คน ไม่มีเวลาสนใจเขาเลย ด้วยความจนใจเขาจึงต้องสะกดรอยตามคนขายยาด้วยตัวเองแต่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คงต้องมีเรื่องผิดพลาดเขาที่ต้องต่อสู้คนเดียวที่ทางแยกแห่งหนึ่งก็ยังตามไม่ทัน หลังจากกลับไปยังไม่ทันที่เขาจะได้บ่นเพื่อนร่วมทีมกลับตำหนิเขาเสียอีกรู้ไหมว่าวันนี้ที่ร้านยุ่งแค่ไหน มีแต่แกคนเดียวที่สบายอยู่ข้างนอกบางคนโดนน้ำมันร้อนๆหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ลวกบางคนต้องกัดฟันทนน้ำตาซอยต้นหอมไปสามสิบสาม มัดแต่ซาลาแมนเดอร์ซักก็ตอบกลับพวกเขาในทันที ลืมจุดประสงค์แรกเริ่มของพวกเราแล้วเหรอ เราไม่ได้มาเปิดร้านขายไก่ทอดจริงๆสักหน่อยพวกเขาก็ฉุกคิดได้จึงตัดสินใจขึ้นราคาไก่ทอดเป็นสองเท่าคิดว่าทำแบบนี้จะไม่มีใครมากินเพื่อที่จะสามารถทำภารกิจของพวกเขาต่อไปได้แต่ไม่คาดคิดว่าจำนวนลูกค้าจะไม่ลดลงแต่กลับเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นสถานที่เช็คอินยอดนิยมยินดีต้อนรับค่ะครับพวกเขาจึงจำใจต้องจำกัดจำนวนไก่ทอดในที่สุดครั้งนี้ก็ไม่มีลูกค้ามาที่ร้านอีกเลย แต่ตอนนั้นเองกลับมีข่าวร้ายมาบอกผู้กำกับการเรียกพวกเขากลับโรงพักสอบถามพวกเขาว่าเฝ้าติดตามมานานขนาดนี้ ทำไมถึงไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับพวกค้ายาเลย ในขณะที่ผู้กำกับการกำลังจะยกเลิกแผนนี้ จู่ๆเหล่าหลีก็ได้รับโทรศัพท์ ปรากฏว่ามีคนสั่งไก่ทอด และสถานที่นั้นคือแหล่งซ่องสุมของพวกค้ายา พวกเขาจึงรีบวิ่งกลับไปอย่างบ้าคลั่ง นี่เป็นโอกาสทองในการรวบรวมหลักฐานเลยนะ ทอดเสร็จเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ไม่คิดเลยว่าฝีมือทอดไก่ของลุงเกาจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาเตรียมพร้อมเต็มที่ แล้วก็แยกย้ายกันไปประจำตำแหน่งที่รับผิดชอบ แต่พอบุกเข้าไป ลุงหลีก็ถึงกับตาค้าง ข้างในไม่ใช่พ่อค้ายา แต่เป็นป้าแม่บ้าน ปรากฏว่าเพราะร้านไก่ทอดคนเยอะทุกวัน พวกค้ายาเลยรำคาญเสียงดัง ย้ายออกไปเมื่อไม่กี่วันก่อน คราวนี้ลุงหลีหมดหวัง ความพยายามทั้งหมดสูญเปล่า แถมทุกคนยังต้องเผชิญกับอันตรายที่จะตกงาน มองดูความพยายามของตัวเองสูญเปล่าทั้งหมด เราก็ตกอยู่ในความสิ้นหวังอย่างสุดซึ้ง ตั้งใจจะดื่มเหล้าคลายความเศร้า แต่กลับรู้สึกผิดสังเกต เบียร์ที่เพิ่งดื่มไป กลับถูกลูกทีมวางยา พวกแกนี่มัน ยังไม่ทันที่เขาจะโกรธ ฤทธิ์ยาก็ออกเสียแล้ว นี่มันเตรียมไว้จัดการพวกค้ายาเสพติดนะ ลูกน้องเห็นดังนั้น รีบประคองเขาขึ้นเตียง แถมยังห่มผ้าขาวให้อย่างดี มองดูลูกน้องที่ฉลาดเฉลียวเช่นนี้ เขากลับไม่รู้สึกโกรธเลยสักนิด เพราะเส้นทางอาชีพของเขาได้มาถึงจุดจบแล้วด้วยเหตุนี้ จำใจเขาจึงต้องทุ่มสุดตัว ยังไงก็ได้ลิ้มรสชาติของเงินแล้วนี่ งั้นก็ทำต่อไปเถอะ แต่สวรรค์กลับเหมือนแกล้งเขา เพราะกลัวว่าจะเปิดเผยตัวตนที่เป็นตำรวจ เขาจึงไล่ทีมงานโทรทัศน์ที่มารีวิวออกไป ไม่รู้เลยว่าพวกนั้นจะเจ็บแค้น และเอาคืนด้วยการขึ้นราคาไก่ทอดเป็นสองเท่า รวมถึงเอาไก่ร้านอื่นมาขายด้วย เปิดโปงการกระทำที่ไร้ความปราณีของพวกเขาจนหมดสิ้น นับแต่นั้นมาธุรกิจของพวกเขาก็ตกต่ำลงอย่างมาก ในขณะเดียวกันผู้บังคับบัญชาสั่งพักงานเหล่าเก่า เมื่อเขากลับมาถึงบ้านอีกครั้ง เขาก็เล่าถึงสถานการณ์ที่น่าเวทนาของตนเองด้วยความคับข้องใจ เขาคิดว่าภรรยาจะตำหนิเขา แต่ไม่คาดคิดว่าเธอกลับปลอบโยนเหล่าเก่า เพราะทุกครั้งที่เขาออกปฏิบัติภารกิจเขาต้องเผชิญกับอันตรายจากการบาดเจ็บ และภรรยาของเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความกังวลทุกวัน ที่รัก ไม่เป็นไรเรายังมีเงินบำนาญของคุณอยู่นี่นา ฉันเชื่อในตัวคุณ ไม่ว่าจะทำอะไรคุณก็ทำได้ดี คำพูดของภรรยาทำให้เขาน้ำตาคลอในทันที นี่มันเป็นบุญที่เขาสร้างมาในชาติปางก่อนชัดๆ ดังนั้นเขาจึงตั้งใจที่จะเปิดเผยทุกอย่าง ผมบอกเรื่องที่ใช้เงินบำนาญหมดไปกับภรรยา วันรุ่งขึ้นหน้าผมก็มีรอยฟกช้ำเพิ่มขึ้นมาอีกหลายจุด ถ้าผมเอามันคืนมาไม่ได้เธอก็จะหย่ากับผม โชคดีที่ยังมีเพื่อนร่วมทีมคอยช่วยเหลือผมในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ในขณะที่พวกเรากำลังจนปัญญา ก็มีลูกค้าที่แต่งตัวด้วยชุดสูทเดินเข้ามาในร้าน พวกเราต้องการซื้อที่นี่เพื่อเปิดร้านแบบสาขาทั่วประเทศ แต่ใครจะซื้อร้านค้าที่มีชื่อเสียงเสียเสียหายหายแบบนี้กัน แน่นอนว่าคุณลาวเกาไม่เชื่อ จนกระทั่งอีกฝ่ายแสดงความจริงใจออกมา ทุกคนก็คลายความสงสัยลงในทันที แม้แต่คุณหลี่ก็รีบยื่นนามบัตรให้ด้วยความกระตือรือร้น ผมหลี่เฟิงปาหัวหน้าพ่อครัวที่นี่ครับ อาจได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วครับ หลังจากได้รับเงินทุนก้อนใหญ่ ร้านไก่ทอดที่ใกล้จะเจ๊งก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง สาขาต่างๆก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วไปทั่วประเทศด้วย ในขณะที่พวกเขาคิดว่าจะกลับมายืนได้อีกครั้ง ข่าวหนึ่งทำให้ทุกคนตระหนักว่า เรื่องนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เกือบทุกสาขาได้รับการร้องเรียน และยังมีพนักงานสูบบุหรี่ในขณะทำงานด้วย เพื่อที่จะไขความจริงเบื้องหลัง เราก็ตัดสินใจที่จะตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยตัวเอง พวกเขาพบว่าหลังจากลูกค้าได้รับไก่ทอดไปแล้ว พวกเขาก็ไม่ได้กินแต่นำไปทิ้งในถังขยะโดยตรง สัญชาตญาณของตำรวจทำให้เขามีสมมติฐาน เมื่อไปถึงตำแหน่งของลูกค้ารายต่อไป ก็เป็นไปตามที่เขาคิดไว้จริงๆ ลูกค้าเหล่านี้ล้วนเป็นคนติดยา และพวกค้ายาคือกลุ่มคนที่ย้ายออกไปจากฝั่งตรงข้ามร้าน พวกเขาเล็งเห็นถึงความนิยมของร้านไก่ทอด ใช้ไก่ทอดบังหน้า แอบลักลอบค้าของผิดกฎหมาย หลังจากรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว พวกเขาวางแผนจะจับกุมพ่อค้ายาทั้งหมด แต่ไม่เห็นเงาของลุงหลี่ ปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาดำเนินการเองโดยพลการ ไปที่สาขาหนึ่งเพื่อสืบสวนคนเดียว และยังเล่นไพ่นกกระจอกกับพวกพ่อค้ายาอย่างเป็นมิตร ระหว่างนั้นพวกเขาคุยกันเป็นภาษาจีน เรื่องการลักลอบนำเข้าสินค้าผิดกฎหมาย แถมยังล้อเลียนหน้าตาของลุงหลี่อีกด้วย มานานขนาดนี้ ฉันไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย แต่ลุงจี้กลับพูดแทรกขึ้นมาอย่างมีเลสไนหมายความว่ายังไง ใครบอกแก แกพูดภาษาจีนได้เหรอ อืม ทำไม ผมเป็นลูกหลานชาวจีนพ้นทะเล อ่ะ เหล่าลีเข้าใจได้ทันที เขารู้ความลับของพวกเขาแล้ว แน่นอนว่าเขาจะออกไปจากที่นี่อย่างปลอดภัยไม่ได้ ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะมีจำนวนมากกว่า แต่เขาก็ยังวางแผนที่จะชิงลงมือก่อน ตอนนี้พวกพี่เก่าได้รับวิดีโอที่พี่หลีถูกลักพาตัว ยังไม่ทันได้ถามถึงสถานที่ อีกฝ่ายก็วางสายไปแล้ว เห็นพี่จางเปิดแอปคู่รักอย่างใจเย็น และหาตำแหน่งของพี่หลีได้อย่างรวดเร็ว อะไรนะ พวกพี่เป็นแฟนกันเหรือ ดูเหมือนทั้งสองคนจะยังมีความลับอีกมาก ในรถพี่สาวจางก็อดรู้สึกกังวลไม่ได้ จึงบอกให้หวาวาอยู่เหยียบคันเร่งนิด แต่เธอก็ไม่ได้กังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของลุงหลี ฉันน่าเป็นทหารหน่วยรบพิเศษปลดประจำการนะ ไม่งั้นฉันจะมาเป็นตำรวจได้ยังไง พูดจบ เขาก็จัดการพวกอันธพาลเล็กๆน้อยๆ ล้มลงไปกองกับพื้น ต่อมาเขาซ่อนตัวอยู่หลังรถ ตามพวกค้ายาไปยังสถานที่ซื้อขายของพวกเขา ขณะที่พวกเขากำลังทำการซื้อขาย เหล่าลีคิดหาวิธีที่จะทำให้พวกเขาขัดแย้งกันเอง โดยการเปิดเสียงสัญญาณเตือนภัยจากโทรศัพท์มือถือ ไอ้สารเลวแจ้งตำรวจเหรอ นั่นมันรถพยาบาลไม่ใช่เหรอนายจะตื่นตระหนกอะไร เหล่าลีก็ตระหนักได้ว่าเสียงมันผิดปกติ เปลี่ยนเสียงไซเรนเดี๋ยวนี้ พวกค้ายาคงร้อนตัวแล้ว หัวหน้าแก๊งคนหนึ่งฉลาดเลยลงมือก่อน สองแก๊งตะลุมบอลกันทันที พอทั้งสองฝ่ายหมดแรง พี่จางกับพวกก็มาถึงพอดี ห้าพยัคฆ์กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ถึงแม้จะมีจำนวนน้อยกว่า แต่พวกเขาทุกคนต่างก็มีความสามารถที่ซ่อนเร้นอยู่ แม้แต่เสี่ยวจางที่อ่อนแอที่สุดก็ยังตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัด พวกโง่ หัวหน้าแก๊งไม่ได้สนใจพวกเขาเลยแม้แต่น้อย การต่อสู้ครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มขึ้น ไม่นานพวกเขาก็ถูกซัดลงไปกองกับพื้น และถูกจับมัดมือ ในที่สุดเหล่าเกาก็ได้กลับมาทำงานอีกครั้ง หลายคนก็เลยได้เลื่อนตำแหน่งอย่างเป็นธรรมชาติ